สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิสวัสดีรอบที่สองเลยนะคะ จะลงคลิปที่สองแล้วจ้า อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วสองมาซ้อนแล้ว อืม เป็นยังไงเนาะ มันก็ไปล่างหกตัวอีกแล้วพี่น้อง มันไม่มาเลย มันบ่มาร้อยสิบหน่วยบนเนาะจ้ะเนาะ เลขติดบนเนาะจ้ะ ออกมาเลยเนาะจ้ะ มาก็มาติดล่างหกตัว แต่แต่กับยายจิกะว่ามันบ่มาเนาะจ้ะ เพราะว่าสูตรที่ยายจิทำก็คือเลขเด่นติดบน แต่การที่จับคู่เนาะจ้ะ การที่จับคู่เนาะจ้ะก็มาตัวนี้ ถ้า เอฟ ซี อันผู้เพิ่นแนวทางหกตัวเด้อจ้ะ จับคู่ตรงๆนะจ๊ะ สี่สอง ตัวนี้เข่าเด้อจ้ะ ที่จับคู่เด้อจ้า จ้ายายจีขอให้ เอฟ ซี เด้อจ้ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อยายจีจะลงให้แล้วจ้า งวดของวันที่สิบสองเด้อจ้า เตรียมแคปเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ยายจีแน่เด้อจ้า ยายจีฝากแน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายจีแน่ ให้แกเป็นแนวทางเด้อจ้า อาจารย์สอนมาก็แค่เป็นสูตรเนาะจ้ะ เวลาเขากับเขาดีเด้พี่น้อง เวลาออกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยก็ต่องวด สองงวดซ้อนแล้วเนาะจ้ะ ขออภัยนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ ไม่มีคำอะไรที่จะอธิบายแล้วจ้ะ ไม่มีคำอะไรที่จะบอกแล้วนอกจากขอโทษนะคะ ที่เรียนสูตรมาแล้วแต่ไม่ตรงใจเนาะจ้ะเนาะลาวพัฒนา มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกจ้ะมื้อนี้นะ แต่ยายจิกะ จะอยู่บ้านน่ะ ถ้าอยู่บ้านยายจิกะ เตรียมดินอิหยังไว้จั่งซี้นะ จะจะปลูกผักจ้ะ ปลูกผักไว้กินพี่น้องดีกว่าซื้อเนาะ เราอยู่คนเดียวจั่งซี้นี่พี่น้อง เวลาสมมุติว่าเราซื้อกินบ่หมดจั่งซี้ก็เน่าถิ้มซื่อซื่อเด้อพี่น้อง มันจะเน่าถิ้ม เพราะฉะนั้นก็ปลูกไป ปลูกเล็กๆน้อยๆพี่น้อง บ่ต้องซื้อจั่งซี้นะจ้ะ วันที่สิบสอง ธค เดี๋ยวถ้าบ่รีบทำเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีเวมีธุระอีกเดี๋ยวกะ สายงานเพิ่นก็โทร ให้ไป หาคนไข้จ้ะพี่น้องหาลูกค้าเนาะที่เพิ่นลูกค้าประจำที่เพิ่นกินสมุนไพรกับยายจิอยู่เพราะยายจิทำสมุนไพรเด้อจ้ะ ยายจิขายสมุนไพร มีทั้งเป็นเจลมีทั้งกาแฟใครชอบกาแฟก็ รับกาแฟไปจ้ะ ถ้าสนใจ แต่ยายจิก็บ่ได้ทิ้งอันนี้ไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากคอมเมนต์มาเด้อจ้ะ เป็นสมุนไพรสุขภาพเด้อจ้ะ คูขาวขาวทองเด้อจ้า ปวดแข้งปวดขา เป็นเบาหวานอะไรก็ก็ได้จ้ะ ความดัน <coughs> ปวดเอวปวดมดลูกไปอย่างนั้นจ้ะ แล้วก็ ยายจินะจ๊ะ หลายอย่างจ้ะพี่น้องยายจิกะ บ่ได้อธิบาย ให้หมดเนาะจ้ะเพราะว่ายายจิทำคลิปเนาะจ้ะเวลามันจะ หลายเนาะพี่น้องเนาะ เลขเลขเด่น ติด บน ร้อยสิบหน่วย กินมะพร้าวว่าคอแห้งพี่น้อง ยายจิเด่นนะจ๊ะยายจิเด่นได้ เจ็ดกับศูนย์ ได้เจ็ดกับศูนย์เด้อจ้า งวดนี้ ไม่ต้องกลับนะจ๊ะ เดี๋ยวดูของอาจารย์ก่อนเนาะเดี๋ยวจับคู่ให้ก่อนเนาะ จับคู่ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ด เป่าบ่น้อเป่าบ่น้อเบิ่นบ่น้อพี่น้อง เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ ถ้าเพิ่นได้เป่ามาแล้วก็เป่าอยู่เรื่อยเด้พี่น้องเอ้ยลาวนะ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ สองแล้วก็สี่ก็เก้าเนาะ สองเจ็ด สองศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เอาแปด ถ้าแปดเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องมักแปดของวิ่งตัวเดียวก็แล้วแต่เด้อจ้ะ แต่มันน้อยเอาเอาเอามาไหมเอามาไหม เอามาเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันมันเพราะว่ายายจิได้แค่สองตัวนะจ้ะแปดเจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ จ้ะ แค่นี้นะคะ ยายจีเด่นเจ็ดกับศูนย์นะจ๊ะมีสองตัวก็เด่นทั้งสองตัวเลยจ้า สี่เจ็ดสี่ศูนย์นะจ๊ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์นอกนั้นก็เป็นตัวรองไปเด้อจ้า ชอบไหมคะถ้าชอบก็จัดเลยจ้าไม่ต้องกลับนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลืมแล้วเมื่อกี้น่ะลืมแล้วพี่น้องเอ๊ะยายจีกับเบอร์เบอร์ได้พี่น้อง ทีนี้ยายจิจะให้ดูของอาจารย์สมพิษ อาจารย์สมพิษ อาจารย์สมพิษเด้อจ้ะ อาจารย์สมพิษเนาะ อาจารย์สมพิษ มาสี่เด้อจ้ะ มาสี่เด้อจ้ะสี่สองนะจ๊ะ ล่างหลักล่างหกตัวเนาะจ้ะแปดก็มาเป็น หลักร้อยสติพี่น้อง อันนี้ก็คือถ้าจะเว้าตามที่ว่าเฮามี เอฟ ซี หลายหลายแนวเนาะจ้ะหลายสไตล์ยายจีก็ต้องให้คิดว่าถูกเนาะจ้ะเพราะว่า ผู้เพิ่นหกตัวเด้จ้ะล่างหกตัวน่ะสองตัวหน้าน่ะ เพิ่นก็ มันก็เข้าไปเพราะเพิ่นก็ตามอยู่จ้ะก็หมายความว่าเข้าเนาะ ต่อไปยายจีก็จะ ให้งวดที่โอ้ยเนาะ งวดที่สิบสองเนาะจ้ะ อ่ะเดี๋ยวยายจีจะขีดให้เด้อจ้ะ งวดที่สิบสอง สิบสอง ธคหกแปดเนาะจ้ะ อาจารย์ได้นะคะ อาจารย์ได้ หก แปด เก้า ห้า หกแปดเก้าห้าเด้อจ้ะ หกแปดเก้าห้า โอ๊ย มันก็จะพอๆพี่น้อง เอ้า ทางนี้ก็พออยู่เนาะ ทำไม อ๋อ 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 หกแปดเก้าศูนย์ รอผลเด้อจ้า รอผลเด้อจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า อาจารย์สมพิศเนาะจ้ะ อาจารย์ให้หกเด้อจ้า เด่นหกกับห้าเด้อจ้า หลักสิบบนล่างเด้อจ้า จ้า อ๋อ สมพิศ โอ้ย ปักหมึกก็ดีเนาะจ้ะ อาจารย์สมพิศ หลักสิบบนล่างเนาะจ้ะ นี่เด้อจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า จ้า ยายจิขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะจ้า สวัสดีจ้า